เรื่องเล่าตัดตอน PKG สนับสนุนโดยร้านอาหารอีสานเดสกะ วันนี้นะคะน้องอาร์ตให้เกียรติมาเล่ากับรายการในช่องเล็กๆของพี่เอ เรื่องราววันนี้ที่น้องอาร์ตฝากเอาไว้ชื่อเรื่องนี้คือดูเหมือนกับ ง่ายๆนะลองดี เรื่องราวนี้เป็นประสบการณ์ตรงหรือว่าเป็นประสบการณ์ที่รับฟังมาคะ
เป็นประสบการณ์ที่ผมได้รับฟังมานั่นแหละครับพี่เอ
อืมค่ะเรื่องราวเป็นยังไงพี่เอขอฟังเรื่องราวลองดีจากน้องอาร์ตเลยค่ะ
ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ท่านหนึ่งแกชื่อว่าพี่ต้นนะครับเรื่องนี้เกิดที่จังหวัดขอนแก่น
ค่ะ อืม
ภาคอีสาน ประมาณสัก10 กว่าปีถ้าจำไม่ผิดแกบอกไม่16ก็ 17ราวๆนี้แหละ
อืม ค่ะ
ตอนนั้นนะแกอยู่ ชั้นม.4
อ่ะ
เป็นนักเรียนอยู่
ค่ะ
แกเนี่ยจะเป็นคนประเภทที่ เป็นนักเรียนเป็นเด็กที่ ดื้ออะเกเร
อืม
ใช่เวลามาโรงเรียนอะนะแกก็จะตามกลุ่มเพื่อนที่เกเรโดดเรียนไม่ค่อยตั้งใจเรียนเอาอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ อืม
แกมีเพื่อนที่ตามกันเนี่ยสนิทกันเลยนะอยู่สองคน ชื่อพี่เท่กับพี่แบงค์
ค่ะ
รวมตัวแกเนี่ยเป็นสามคน แกสามคนเนี่ยคือไปไหนไปกันเป็นสายลุยสายห้าว นะมีเรื่องคนนั้นทีคนนี้ที
อืม
เป็นประเภทแบบขับรถแต่งซิ่ง
ค่ะ
ป่วนเข้าไปทั่วนะครับตอนนั้นนะ <coughs> แกก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นนะ ไม่ตั้งใจเรียนเลย ไปเรื่อยเปื่อยสัพเพเหระ จนมันมีอยู่วันหนึ่ง วันนั้นนะเป็นวันอาทิตย์
ค่ะ
วันหยุดแล้วบ้านแกพ่อแม่ไม่อยู่แกก็เอาเพื่อนสองคนเนี้ย พี่แบงค์กับพี่เท่เนี่ย
อืม
มานั่งกินดื่มกันที่บ้าน ก็กินกันไป
อืม
ตั้งแต่เย็นจนถึงประมาณสัก4 ทุ่ม อ่ะพอละเหล้าหมดละ ไม่รู้จะทำอะไรกันดีแต่ยังไม่กลับมันยังไม่อยากกลับบ้าน
ค่ะ
ก็นั่งคุยกันไปคุยกันมาก็วกเข้าเรื่องผี
อืม
ก็คุยเรื่องผีกันจริงๆแล้วสามคนเนี้ยแกบอกว่าก็ไม่มีใครเชื่อเรื่องผีเลยนะ
ค่ะ
ที่แกเอาเรื่องผีมาเล่าเนี่ยคือก็ได้ฟังมาจากคนอื่นอย่างเงี้ยก็เอามาเล่าให้กันฟัง
อืม
เล่าไปเล่ามา เกิดคึกยังไงไม่รู้
อืม
พี่เท่ <coughs> เพื่อนแก
อืม
พูดขึ้นมาว่า เฮ้ย พวกเราไปบ้านผีสิงกันดีหรือเปล่าวะ
อืม
อ่ะพี่เท่เขาเปิดประเด็นมาแบบนี้
ค่ะ
พี่ต้นก็ มันจะเอาไหนมาบ้านผีสิงแถวเนี้ยไม่เห็นยักษ์มีเลย
อืม
เออพี่เท่ก็บอกว่านี่ที่หมู่บ้านกูเลย มันมีบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านร้างอยู่ท้ายวัด
ค่ะ
บ้านหลังเนี้ยชาวบ้านเขาล่ำลือกัน ว่า ถ้าไปใกล้ๆแถวแถวบ้านหลังนั้นน่ะก็มักจะเจอผี
อืม อืม
อยู่ในบ้านหลังนั้นแหละ ประวัติบ้านหลังนั้นนะคือมีผู้หญิงท้องแก่
อืม
เขาถูกสามีทิ้ง
อืม
แล้วเขาก็ผูกคอตายอยู่ในบ้าน
อู้
บางทีเนี่ย คนเขาผ่านตรงหน้าบ้านไป เขาก็จะเห็นผู้หญิงคนเนี้ยอยู่บนบ้าน
อืม
อยู่หน้าบ้านบ้างกวักมือเรียกบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ล่ำลือกันชาวบ้าน
อืม ค่ะ
ตัวของพี่ต้นด้วยความที่ไม่เชื่อพี่แบงค์เองก็ไม่เชื่อ
อืม
ผีเผลออะไรมันจะมีที่ไหนวะ
อืม
อยากจะเห็นจริงๆเชียวมันจะเป็นตัวยังไง
ค่ะ
อ่ะก็ตามภาษาวัยรุ่นห้าวๆอ่ะก็อยากจะมันมีจริงเหรอวะก็อยากจะรู้
ค่ะ
ไปก็ไป ตอนนั้นก็4 ทุ่มกว่าอย่างที่บอก พอพูดกันอย่างนี้แล้วปุ๊บอ่ะก็ให้พี่เท่เนี่ยนำทางไปเพราะว่าบ้านร้างหลังนี้มันอยู่ในหมู่บ้านของพี่เท่
อืม
ก็ขับมอไซค์แต่งซิ่งแว้นๆท่อดังๆกันไปคนละคันขับแข่งกันไปอ่ะ
ค่ะ
จนไปถึง บ้านหลังนี้ พี่ต้นแกอธิบายว่า ไอ้บ้านร้างหลังเนี้ย มันอยู่ในซอยมันอยู่สุดซอยเลย
อืม
แล้วข้างหลังบ้านหลังเนี้ยเป็นวัดที่อยู่ห่างออกไป
ค่ะ
ฮะและไอ้สุดซอยตรงเนี้ยมันเป็นคลองชลประทาน ซึ่งละแวกตรงนั้นนะบ้านคนมันไม่มี ใกล้ที่สุดก็น่าจะประมาณสัก20 กว่าเมตร
ค่ะ
ฝั่งตรงข้ามบ้านเป็นพื้นที่โล่งๆแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีสวนปลูกผัก
อืม
พวกผักกาดผักอะไรอย่างเงี้ยเป็นที่โล่งๆ
อืม ค่ะ
ที่ปลูกผักของที่ของชาวบ้านเขา
อืม
และก็มีบ้านร้างหลังเนี้ยเป็นบ้านไม้2 ชั้น
อืม
ตั้งอยู่โดดๆเลย ไปถึงหน้าบ้านแกบอกว่า บรรยากาศตรงนั้นน่ะมันเย็น
อืม
เย็นในที่นี้คือมันอาจจะอยู่ติดชลประทาน
ค่ะ
อาจจะอยู่ติดทุ่งนามันเลยลมโกกมันเลยรู้สึกว่าเย็น
อามี
แกก็คิดแบบนั้น
ใช่
ประตูรั้วเนี่ย มันเปิดอ้าซ่าไว้เลย มันคือแน่นอนอยู่แล้วว่ามันน่าจะเคยมีวัยรุ่นหรือมีใครก็ตามแต่อะที่เขาอาจจะเข้ามา บุกเข้าไปอาจจะเข้าไป มั่วสุมกันในนั้นหรือเข้าไปลองดีอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
คือประตูมันถูกเปิดไว้ละ พอเห็นอย่างนั้นก็เดินเข้าไปเลยทั้ง3 คน เข้าไปในตัวบ้าน ไปถึงประตูหน้าบ้านเนี่ย
อืม
มันก็จะเป็นประตูไม้ที่มันเริ่มผุละแล้วก็มันถูกงัดมีร่องรอยของการงัด
อืม
แล้วมันก็แง้มออกนิดนึง แกจะเข้าไป ตอนนั้นนะคือแต่ละคนเนี่ยก็ถือโทรศัพท์มือถือแล้วก็เปิด แฟลชส่อง
อืม
คนละอัน แกบอกว่าข้างในบ้านนะ มืดตึ๊บเลยแล้วก็หน้าต่างเนี่ย แตกบ้างหักบ้างคือมันทรุดโทรมไปมาก
ค่ะ
มีตู้เสื้อผ้าเก่า
อืม
มีโต๊ะเครื่องแป้งเก่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตั้งอยู่ในนั้นแหละ
ค่ะ
แต่ไอ้ที่ แกเห็นแล้วมันน่าขนลุกจะบอกนะว่ามันน่าขนลุกทั้งที่ตัวแกเนี่ยไม่ใช่คนกลัวผีอะไรหรอก
อืม
ไอ้กลางบ้านเนี่ยมันมีเสาตกน้ำมันอยู่ต้นหนึ่ง
อืม
เสาตกมีน้ำมันซึมออกมาจากเสาด้วยดำเมี่ยมเลยแกบอก
ค่ะ
พอแกเห็นอย่างนั้นนะแกก็เดินเข้าไปใกล้ๆแกก็ถามว่าเฮ้ยอันนี้มันเสาอะไรวะเพื่อนแกก็บอกว่านี่มันเสาตกน้ำมัน
อืม
แกก็ขนลุกแต่ก็ไม่ได้กลัวอะไรมาก แล้วพี่เท่เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นเด็กในหมู่บ้านนี้
อืม
เขาก็เล่าประวัติว่าเนี่ย ผู้หญิงแก่ท้องแก่ที่ผูกคอตายเนี่ยเขา ผูกคอตัวเองกับเสาต้นนี้แหละ
อืม
แล้วก็เขาก็นั่งผูกคอตายเข่าเนี่ยห่างจากพื้นไม่กี่เซนเอง
ค่ะ
นี่คือลักษณะที่ชาวบ้านเขาพูดเล่าต่อๆกันมา ก็เดินคุยกันเล่นกัน เปิดห้องนั้นทีห้องนี้ทีเข้าไปก็ดูไม่มีอะไรเลยมันก็เป็นบ้านร้างปกติ
ค่ะ
มีหยากไย่มีฝุ่น
อืม
แค่นั้นเลยไม่ได้มีอะไรมาก ก็พากันขึ้นไปชั้นสอง ชั้นสองก็จะมีห้องอยู่ 2-3 ห้อง ก็เปิดดู ก็เป็นห้องโล่งๆแต่มีอยู่ห้องนึงที่มันมีเตียง
ค่ะ อืม
เตียงเนี่ยเป็นเตียงไม้แล้วมีฟูกเก่าๆอันหนึ่ง
อืม
ทั้ง3คน ทั้งพี่ต้นพี่เท่แล้วก็พี่แบงค์
อืม
ขึ้นไปยืนบนเตียงแล้วกระโดดเล่นกัน
โอ้โฮ
กระโดดเล่นแล้วก็ สักพักนึงอ่ะเตียงมันหัก
อืม
เตียงมันหักโคมลงมาเนี่ยคือเสียงมันดังลั่นบ้านเลย
อา
พอมันหักก็อุ๊ยแต่ต่างคนก็ต่างล้มกิ้งกันไป
ค่ะ
หัวเราะกันชอบใจกันไม่มีอะไร
อา
ตัวของ พี่เท่ ที่เป็นเจ้าบ้านนะแกก็บอกว่า ไหนวะผีอ่ะไหนวะที่คนแบบผ่านไปมาแล้วเขาเจอเขาเห็นเนี่ย
อืม
ไม่เห็นมีเลยวะ แล้วแกก็พูดเชิงแบบท้าทาย พูดเชิงแบบท้าทายสุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรออกมา
อืม
ไม่มีเสียงไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย
อืม อืม
อยู่ในนั้นนานมากจนเบื่อ
อืม
แล้วก็ไปกลับกันเถอะไม่มีอะไร
ค่ะ
ก็เดินกลับลงไปชั้นล่าง พี่เท่ เอาเท้าเนี่ยไปถีบเสาตกน้ำมัน
โอ้โฮ
ก่อนจะออกจากบ้าน
อ้อ
เท้านะใช้เท้าแล้วก็ไปถีบแบบเหมือนนักมวยถีบกันอะถีบตึ้งตึ้งตึ้งอย่างเงี้ยจนบ้านมันสั่นทั้งหลังเลย
ค่ะ โอ้โฮ แรง
อ่ะ ใช่แล้วก็เดินกันกลับออกมาแต่ตัวพี่ต้นกับพี่แบงค์เนี่ย ไม่ได้ทำอะไรนะ
ค่ะ
ไม่ได้ทำอะไรนอกเหนือจากการที่ไปกระโดดเล่นบนเตียง
ค่ะ
ก็กลับออกมาก็นั่งเล่นกันอยู่ตรงเบาะมอไซค์ที่จอดอยู่หน้าบ้าน
อืม
ก็อยู่ตรงนั้นอีกสัก10 กว่านาทีนะ แล้วก็มองเข้าไปในบ้านนั้นก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่หว่า สงสัยแบบ เขาคงมโนกันเองไม่มีหรอกผงผี
อืม
ถ้ามีเราก็คงเห็นไปแล้วแหละ นะแบบเนี้ย คืนนั้นก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ไม่มีอะไรเลยกลับบ้านก็ไปนอนพักผ่อนตามปกติ
ค่ะ
พี่ต้นกลับมาถึงบ้านปุ๊บก็หลับ แกหลับแล้วแกบอกว่าแกฝั
อืม
นว่า แกอยู่ในบ้านร้างหลังนั้นอะที่แกเพิ่งไปมา
อืม
แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาท้องแก่เขาท้องใหญ่มากพี่ต้นบอกนะ
ค่ะ
แล้วเขามาขู่ประมาณว่ามึงมาลบหลู่กูอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อืม
เขาโกรธมากในความฝันนะ สุดท้ายแกก็ตื่นขึ้นมาตอนเช้า คือนาฬิกาปลุกแกต้องไปโรงเรียนวันจันทร์
ค่ะ
7 โมงแกตื่นนะแต่งตัวแต่งอะไรเรียบร้อย ไปโรงเรียน ไปเข้าแถวหน้าเสาธง
อืม
ก็ไปเจอกับพี่แบงค์
ค่ะ
แล้วก็ไปเจอกับ พี่เท่3คน
อืม
แกก็ไปเล่าไงไปเล่าว่าเฮ้ยเมื่อคืนน่ะ หลังจากที่เรากลับไปจากไอ้บ้านร้างหลังนั้นน่ะเมื่อคืนกูฝันว่ะ
ค่ะ อา
ฝันเห็นผู้หญิงท้องแก่มาบอกกูว่า เขากูไปลบหลู่เขาอะไรอย่างเงี้ย
อา
สองคนนั้นก็หัวเราะอุ้ยมึงคิดมากไปแล้วกลัวเหรอมึงป๊อตเหรออะไรอย่างเงี้ยคืออ่ะตามภาษาวัยรุ่นโดนเพื่อนล้ออย่างงี้ก็ไม่ยอมถูกต้องไหม
ค่ะ
<coughs> ก็ไม่ได้ป๊อตเว้ย ก็คุยกันไปหัวเราะกันไป วันนั้นก็เรียนจบเรียนเสร็จเลิกเรียนกลับบ้าน
อืม
คืนนั้นก็ผ่านพ้นไป เช้าวันต่อมาเป็นวันอังคารมาโรงเรียนตามปกติเลยนะ
ค่ะ อืม
วันนี้ มาโรงเรียนปุ๊บ เจอแต่พี่เท่ พี่แบงค์ไม่มาโรงเรียน
อา
แกก็ถามเฮ้ยไอ้เท่ ไอ้แบงค์มันเป็นไรไม่มาวะ
อา
ไม่รู้สงสัยคงจะโดดเรียนอย่างนั้นมั้ง เพราะว่าพี่แบงค์เนี่ย แกจะมาบ้างไม่มาบ้างนึกอยากจะโดดเรียนก็โดด
อืม อา
ถูกต้องคือมันเป็นอย่างเงี้ยมันจึงไม่สร้างความแปลกใจให้กับพี่ต้นสักเท่าไหร่
ค่ะเหมือนขาดเรียนเป็นประจำ
ก็คิดว่า ก็คิดว่าก็คงจะ
อืม
ใช่ก็คงจะโดดเรียนไปตามปกติของมัน
ค่ะ
คงจะไปเที่ยวไหนของมันนั่นแหละ
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็มาก็ไม่ได้โทรตามนะ
อืม
วันนั้นก็ผ่านไป จนวันต่อมา พี่แบงก์ก็ไม่มา
อืม
ก็เริ่มสงสัยแล้วเฮ้ย2 วันแล้วนะ
อืม
เอาละในเมื่อเริ่มสงสัย ก็เริ่มโทรหา
ค่ะ
ปรากฏว่าโทรไปเนี่ย มีคนรับสาย แต่ว่าคนที่รับสายเนี่ยเป็นแม่ของพี่แบงค์
ค่ะ
เป็นแม่ของเพื่อน พี่ต้น โทรไปได้ยินว่าคนรับสายเนี่ยเป็นแม่ ก็เอ้าแม่สวัสดีครับ
อืม
ไอ้แบงค์มันอยู่ไหนอะแม่ ทำไมแม่ถึงมารับสายโทรศัพท์มันได้
อืม
คุณแม่บอกมาว่า ไอ้แบงค์อะมันป่วย มันลุกไปไหนไม่ได้เลย
อืม
เอายาให้กินก็ไม่กินพาไปหาหมอก็ไม่ยอมไปไข้ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนี่ย
อืม
เอาละ ในเมื่อรู้ข่าวว่าเพื่อนป่วย
ค่ะ
พี่ต้นก็เลยไปคุยกับพี่เท่เฮ้ยเดี๋ยวเย็นนี้เลิกงานเลิกเรียนอะเราไปหามันที่บ้านไหม
อืม
อ่ะก็เลยตกลงกันไปเย็นนั้นเลิกเรียน
อืม
ก็ขับมอไซค์กันไป หาพี่แบงค์ที่บ้าน เข้าบ้านไปก็สวัสดีคุณแม่คุณแม่ก็บอกว่านู่นนอนอยู่บนห้องนู่นแหละขึ้นไปดูมันสิ
ค่ะ
แกก็ สองคนก็พากันขึ้นไปห้องของพี่แบงค์เนี่ยอยู่ชั้นบน พอเปิดเข้าห้องปุ๊บ แกบอกว่ามันมีกลิ่นสาบอะไรก็ไม่รู้มันตีออกมาจากในห้อง
ค่ะ
กลิ่นสาบแปลกๆ ก็เดินเข้าไปก็เห็นว่าเพื่อนตัวเองเนี่ยพี่แบงค์เนี่ยนอนห่มผ้าแล้วก็ตัวสั่น
ค่ะ
อยู่บนเตียง แต่จะเข้าไปยืนข้างๆก็ไปเขย่าตัวนะ
อา
ไอ้แบงค์ เป็นไรวะเนี่ย คือพี่แบงค์อ่ะเขาไม่ลืมตาขึ้นมาเลยนะ
อา
และเขาไม่ได้ตอบโต้เลยเขานอนสั่นห่มผ้าแล้วก็นอนสั่นอยู่งั้นนะเหงื่อแตกพลั่กเลยแกบอก
ค่ะ
ไม่ว่าจะเรียกหรือว่าจะพยายามแบบ จะเขย่ายังไงก็ตามแต่เพื่อนก็ไม่ตอบ
อืม
แต่พอเอามือไปอังตรงหน้าผากมันร้อนเป็นไฟเลยแกบอก
ค่ะ
มันร้อนเป็นแบบตัวมันร้อนมาก
อืม
<coughs> มันแล้วตัวเนี่ยเหลืองด้วย
อืม
แกก็เลยรีบลงไปหาคุณแม่แล้วก็บอกกับคุณแม่ว่าแม่ ผมว่าเอามันไปหาหมอเถอะผมดูแล้วมันเหมือนป่วยหนักมากเลยอะแม่
ใช่ๆ
สุดท้ายพอคุยกันไปคุยกันมาก็เลยช่วยกันลาก สามคนน่ะทั้งพี่ต้นพี่แบงค์เอ้ยพี่ต้นพี่เท่แล้วก็คุณแม่ของพี่แบงค์ช่วยกันลากพี่แบงค์ออกจากเตียงแล้วก็ลากขึ้นรถพาไปส่งโรงพยาบาล
ค่ะ อืม อืม
ไปส่งโรงพยาบาลหมอก็ตรวจเขาก็ต้องเจาะเลือดตรวจอยู่แล้วว่าคนไข้เนี่ยเป็นอะไร
อืม
ไอ้ผลตรวจออกมาเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลย
อืม
ไม่ได้ติดเขาเรียกว่าไม่ได้มีเชื้อโรคอยู่ในกระแสเลือดไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไรที่มันรุนแรง
ค่ะ
แต่ว่าร่างกายนั้นจะขาดสารอาหาร
อา
<coughs> คือมันไม่กินข้าวเลยอย่างเงี้ย
อา
คืนนั้นก็เลยหมอก็เลยให้แอดมิด ก็เลยให้น้ำเกลืออยู่1 คืน
ค่ะ
ในเมื่อเพื่อนถึงมือหมอละ พี่ต้นกับพี่เท่ก็แยกย้ายกันกลับ
อืม
แล้วก็คุณแม่ของพี่แบงก์ก็เฝ้าลูกตัวเองอยู่ที่โรงพยาบาล
อืม
พี่ต้นก็กลับมาบ้าน กลับมา หลับไปนานเท่าไหร่ไม่ทราบได้แกบอก
ค่ะ
แกมาสะดุ้งตื่นเพราะว่ามีเสียงโทรศัพท์ดังเข้ามา
อา
แกก็ดูเฮ้ยเป็นเบอร์แม่ของเพื่อนตัวเองเบอร์แม่ของพี่แบงค์
ค่ะ ค่ะ
แกโทรมาทำไมวะ แกคิดนะตอนนั้นนะ
อา
ทุกครั้ง โดยปกติก่อนหน้านี้ทุกครั้งถ้าเบอร์แม่ของพี่แบงค์โทรมา
อืม
จะต้อง มีเรื่องอะไรบางอย่าง อย่างเช่น ไอ้แบงค์มันไปโรงเรียนหรือเปล่าช่วยดูให้หน่อย
อืม อืม
ไอ้แบงค์มันไปมีเรื่องกับใครมา ไอ้แบงค์มันเอารถไปล้มที่ไหนมา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือทุกครั้งที่คุณแม่ของเพื่อนโทรมาจะเป็นประมาณนี้
ค่ะ
แสดงว่าครั้งนี้มันต้องมีเรื่องอะไรแบบนี้อีกแน่เลย
อืม
แกก็รับสายฮัลโหลครับแม่มีอะไรหรือเปล่า ปลายสายพูดกลับมาเลย
อือ
พากันไปทำอะไรมาหรือเปล่า
เออ
เอาละ <coughs> คุณแม่เนี่ยเขาเปิดประเด็นมาแบบเนี้ย
ค่ะ
แสดงว่าท่านต้องรู้อะไรบางอย่างแน่ๆเลย
อา
แต่พี่ต้นแกก็พยายามจะถามกลับไปเพื่อให้มั่นใจ คุณแม่หมายถึงเรื่องอะไรเหรอพากันไปทำอะไรยังไงมาผมไม่เข้าใจ
ครับ
อ่ะ คุณแม่ก็บอกว่า เนี่ย ไอ้แบงค์อ่ะมันโดนผีเข้ากลางโรงพยาบาลเลยเนี่ยต้องเอาพระมาคล้องคอให้มันเนี่ยมันถึงจะหาย
อุ๊ย ค่ะ
แล้วผีเข้าอ่ะผีมันบอกว่า พวกมึงอ่ะไปลบหลู่เขา
เออ
ไปลบหลู่เขาแล้วเขาอ่ะจะเอาไปคนนึง
อุ๊ย
อุ้ยตายแล้วทีนี้ได้ยินอย่างนี้ทำยังไงดีล่ะแกก็ต้องบอกอ่ะแกก็ต้องบอกว่าตอนวันอาทิตย์นะแม่พวกผม3คนเนี่ยไปที่บ้านร้างตรงเนี้ยบ้านร้างท้ายวัดเนี่ยที่หมู่บ้านของไอ้เท่เนี่ย
เออ ค่ะ อืม
แล้วก็ไม่พวกผมก็ไม่ได้เจอผีหรือไม่ได้อะไรนะ ในเมื่อคุณแม่ ท่านรู้เรื่องแบบนี้ ไม่ได้ไม่ได้ เรื่องนี้มันเรื่องใหญ่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปขอขมากัน เราต้องไปทำพิธีขอขมาไม่ได้ครับจะเอาถึงชีวิตเนี่ย
อา
ก็เลย ครับครับครับงั้นเดี๋ยวผมจะโทรหาไอ้เท่ จะบอกมันเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ไปเจอกันที่บ้านแม่แล้วกัน
ค่ะ
พอวางสายจาก คุณแม่เสร็จปุ๊บแกก็โทร ไปหาเพื่อนพี่เท่
อืม
ไอคนที่เอาเท้าไปถีบเสาตกน้ำมันนั่นแหละ
อืม
ก็โทรไป เพื่อนแกก็รับ เพื่อนก็โวยวายมึงโทรมาทำไมดึกขนาดนี้เนี่ยกูกำลังหลับ แกก็บอกเลย มึงรู้เรื่องหรือยังเนี่ย ไอ้แบงค์อ่ะมันโดนผีเข้าแม่มันโทรมาหากูเมื่อกี้
อืม ค่ะ
ผีที่เราไปบ้านร้างอ่ะ ไปเข้าไอ้แบงค์
อืม
พรุ่งนี้เราต้องไปขอขมานะเว้ย แกก็บอกพี่เท่ไปแบบนี้ แต่พี่เท่บอกว่า ผงผีแล้วไม่มีจริงหรอกมีเราก็โดนหลอกตั้งนานแล้วดิ
อืม
ไอ้แบงค์อ่ะสงสัยมันคงเพ้อมันเป็นไข้มันเพ้อมันละเมอไปเองแหละมันไปเชื่อมันหรอ นะ
อืม
หนักละพี่เท่คือไม่เชื่อไม่เชื่อ
ค่ะ
แล้วก็แกก็พยายาม อธิบายบอกนะเฮ้ยยังไงก็ไปเหอะไปขอเข้ามาเขาเหอะ
อืม
เดี๋ยว มันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันไม่โอเคนะ
อืม
พี่เทก็บอกว่าพรุ่งนี้กูไม่ว่างนัดหญิงไว้
อืม
ไม่ไป นะ ในเมื่อพูดกล่อมไปแค่ไหนเพื่อนก็ยังยืนยันว่าไม่ไป
ค่ะ
ไม่ไปพวกมึงสองคนไปกันเองเถอะอย่างเงี้ย
อืม
แกก็ทำอะไรไม่ได้นะพี่ต้น
อืม
คืนนั้นก็หลับไป หลับไปเช้าขึ้นมาก็รีบไปที่บ้านของพี่แบงค์
ค่ะ
พอไปถึงเนี่ยพี่แบงค์อาการดีขึ้นละจากวันก่อนที่นอนตัวสั่นตัวเหลืองเลยวันนี้อาการดีขึ้นแล้วก็พูดตอบโต้ได้ตามปกติ
อืม อืม
แกก็ถามพี่ต้นแกก็ถามเพื่อนว่า เฮ้ยไอ้แบงค์ตอนมึงโดนผีเข้ามึงรู้ตัวป่าวะ
อืม
พี่แบงค์เขาก็บอกไม่รู้ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่ว่าตอนที่นอนป่วยอยู่บนห้องน่ะ
ค่ะ
จำได้ไหมตอนที่แก ขึ้นไปเยี่ยมกันแล้วก็นอนหลับตาไม่ยอมพูดอะไรเลยอ่ะ
เออ
พี่แบงค์เขาบอกว่าถ้าเขาลืมตามาเนี่ยห้องเขากลายเป็นบ้านร้าง
อุ๊ย
เขาเห็นแบบนั้นห้องเขากลายเป็นบ้านร้างแล้วก็มีผู้หญิงท้องแก่เนี่ยนั่งอยู่ข้างเตียงเขา
เออ โอ้
เขาเลยไม่กล้าลืมตาตื่นแล้วก็ไม่กล้าลุกไปไหนด้วย
อ๋อ
นั่นแหละคือสิ่งที่เขาเจอพี่แบงค์เขาเจอ
ค่ะ
เขาก็เลยกลัวมาก
อา
โอเคในเมื่อตอนนี้เรามากันอยู่ตรงนี้ละไปเราไปขอขมาเขาเถอะ
อา
แต่คุณแม่ของพี่แบงค์คุณแม่ของเพื่อนก็พูดมาว่าอ้าวแล้วไอ้เท่ไปไหนอ่ะ
อืม
พี่ต้นอธิบายว่ามันไม่ยอมมาแม่ มันบอกว่ามันไม่เชื่อ มันไม่ยอมมาเลยแล้วมันบอกว่าวันนี้มันนัดหญิงไว้
อืม อืม
ยังไงก็ไม่มาผมโทรหามันแล้ว
ค่ะ
แต่คุณแม่ของพี่เท่แต่คุณแม่ของพี่แบงค์ก็ไม่ยอม
อืม
เฮ้ยไม่ได้เราต้องไปกันทั้งหมด
อืม
เราต้องไปกันทั้งหมดไม่ได้อะ คือเขาขู่มาแล้วเขาจะเอาไปคนนึงอะ
ค่ะก็ไม่รู้ด้วยที่จะเอาอะใคร
ถ้าไม่ไปแล้ว มันเป็นเรื่องเลยนะ
เออ
สุดท้าย ทั้งสามคนพี่ต้นพี่แบงค์แล้วก็คุณแม่พากันไปที่บ้านของพี่เท่ก็ไปเจอกับคุณพ่อพี่เท่
อืม
ก็ไปบอกก็ไปถามคุณพ่อว่า ไอ้เท่มันอยู่ไหนพ่อบอกว่าอ๋อมันไปเรียนแต่เช้าแล้ว
อืม
แต่ในใจของพี่ต้นแกรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้ไปเรียนหรอก
อืม
มันบอกว่ามันนัดหญิงไว้มันคงจะโดดเรียนไปกับหญิง
ค่ะ
สุดท้ายก็โทรไปหามันแต่ว่ามันไม่รับสาย
ค่ะ
มันไม่รับสายติดนะแต่ไม่รับสายสงสัยคงอยู่กับหญิงนั่นแหละ
อืม
ในเมื่อมันทำอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้สุดท้ายก็ต้องไปกันสองคนแค่นั้นแหละ
อืม
ก่อนอื่นก็ต้องพากันไปวัดก่อนไปนิมนต์หลวงพ่อให้หลวงพ่อท่านเนี่ยไปช่วย ทำพิธีขอขมาให้หน่อย
ค่ะ
เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขาไปทำอะไรไม่ดีไว้ในบ้านร้างเขา จะมาเอาชีวิตเนี่ยจะมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สุดท้ายหลวงพ่อท่านก็ไปถึงบ้านร้าง ช่วงกลางวันมันไม่ได้น่ากลัวเลยพี่ต้นแกบอก
อืม
มันก็สว่างจ้าเลย ก็เข้าไป หลวงพ่อท่านบอกว่าให้เข้าไปในบ้านไปทำพิธีในบ้าน
ค่ะ
ไอ้ตรง ใกล้ๆกับไอ้เสาตกน้ำมันนั่นแหละ
อืม
ท่านก็นั่งลงตรงนั้นแล้วก็ทำพิธีบอกกล่าว เด็กๆเนี่ยมาขอขมากัน หลวงพ่อท่านก็บอกว่า ขอขมาเนี่ยให้พูดออกมาจากใจนะ
ค่ะ
อย่าเกิดจากการที่เราถูกบังคับมาหรือว่าไม่เต็มใจนะให้เรารู้สึกผิดจริงๆเราพูดออกมา
เออ ค่ะ
เขาถึงจะให้อภัยเรา เชื่อไหมตอนที่หลวงพ่อท่านนำกล่าวเนี่ย แล้วก็พี่ต้นกับพี่แบงค์พูดตามเนี่ย
อืม
ประตูที่เปิด อยู่ตรงหน้าบ้านนะ
ค่ะ
อยู่ๆเนี่ยมันปิดตั้งเข้ามาเลย
เออ อุ๊ยเหมือนเขารับรู้ว่ามาแล้ว
ทั้งหลวงพ่อ ทั้งคุณแม่ทั้งตัวพี่ต้นและตัวพี่แบงค์อ่ะ ตกใจสะดุ้งโหยงเลย
อืม
ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงคือเฮี้ยนมากๆอ่ะคือมันต้องเฮี้ยนที่สุดอ่ะ
อืม อืม
แต่สุดท้ายก็พิธีก็ทำเสร็จสิ้น
ค่ะ
กลับออกจากบ้านหลังนี้ไป <coughs> คืนนั้นไม่มีใครฝันไม่มีใครเจออะไรแปลกๆนะครับ
อืม
เหตุการณ์กลับมาเป็นปกติหมดเลย
อืม
หลังจากนั้นน่ะก็กลับไปเรียนตามปกติตัวพี่แบงก์ก็อาการดีขึ้นดีขึ้นก็กลับมาเป็นปกติเลยเตะบอลได้เล่นกีฬาได้อะไรได้ตามปกติ
ค่ะ
ผ่านไป7วัน ผ่านไป7วันนะครับอยู่ๆ พี่เท่หายไป
อุ๊ย
พี่เท่คนที่ไม่ได้ไปขอขมาด้วยอะนะ
ค่ะค่ะ
หายไปไม่มาเรียน
อืม
ทุกคนก็เริ่มสงสัยเฮ้ยมันหายไปไหนวะ2วันผ่านไป3วันผ่านไป
อืม
โทรไปหาช่วงแรกๆช่วงวัน2วันแรกก็โทรติดแต่มันไม่รับ
ค่ะ เออ
แต่วันที่3โทรไปเนี่ยไม่ติดแล้วเหมือนกับว่ามือถือแบตหมดไปหรือว่ายังไงไม่ทราบได้
ค่ะ
ไปหาที่บ้านคุณพ่อไปแจ้งความแจ้งตำรวจเรียบร้อยแล้วคือลูกไม่เข้าบ้านเลย
อืม
หายทางตำรวจก็ช่วยกันหาพลิกแผ่นดินหานะใช้คำว่าพลิกแผ่นดินหาเลย
ค่ะ
ไม่เจอ
อา
ไม่เจอเลย วันที่4วันที่5ก็เงียบ
อา
เข้าสู่วันที่6ทางคุณพ่อของพี่เท่เนี่ยได้รับแจ้งมาจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ค่ะ
ว่าเจอพี่เท่แล้ว
โอ้
เจอพี่เท่แล้วแต่ว่าเจอเป็นศพ
อืม อุ๊ย อืม
พี่เท่ ไปผูกคอตายอยู่ในบ้านล้างหลังนั้นนะ
โอ๊ยตายแล้ว อุ๊ยเข้าไปจนได้
ผูกค
อุ๊ย
ออยู่กับเสาตกต้นน้ำมันต้นนั้นนะ
ค่ะ
ที่ตำรวจรู้เพราะว่าชาวบ้านเขาจะไปตกปลาที่คลองชลประทาน
ค่ะ
เขาเดินผ่านหน้าบ้านหลังเนี้ย และเขานั่งตกปลาอยู่เขาบอกมันมีกลิ่นเหม็นโชยออกมากลิ่นเหม็นเหมือนสุนัขตายอ่ะเหมือนสัตว์ที่ตัวใหญ่ๆตายที่มันไม่ใช่หนูหรือตุ๊กแกอ่ะ
ค่ะ
กลิ่นมันโชยแรงมากแล้วเขานั่งตกปลาอยู่เขาก็โอ้โหมันกลิ่นมันออกมาจากในบ้าน
เออ
ร้างหลังเนี้ย
อา
เขาก็เลยเข้าไปดูปรากฏว่าพอเข้าไปเนี่ย เห็นเป็นร่างของคนเนี่ย
อืม
ผูกคอตายกับเสาตกน้ำมันต้นนั้นแล้วชุดเนี่ยมันปริออกนะคือศพมันอืดแล้วอะ
อุ๊ยค่ะ
แล้วเป็นชุดนักเรียน
ค่ะโอ๊ย
ใช่แล้วเป็นชุดนักเรียน ตอนนั้นถึงจะแจ้งตำรวจตำรวจถึงเข้ามาดูถึงรู้ว่าเนี่ยคือเด็กที่หายไป
ค่ะ ตายแล้ว
ตอนนั้นนะมันทำให้พี่ต้น กับพี่แบงค์เนี่ยรู้ได้ในทันทีว่า เขาเอาไปจริงๆ
ใช่
ไม่ไปขอขมาเขาเขาเอาไปจริงๆด้วย
อืม อื้อฮือ
ตั้งแต่วันนั้นนะมันทำให้แกสองคนรู้ว่าผีมีจริง
เออ
และแกไม่เคยคิดที่จะเข้าไปลองดีที่ไหนอีกเลย
อื้อฮือ
แม้แต่คิดเนี่ยก็ไม่กล้าเลยด้วยซ้ำ
ค่ะ
มันเหมือนเหตุการณ์เนี่ยเหมือนเชือดไก่ให้ลิงดูอ่ะ
เออจริง
คือใช่คือไม่กล้าอีกเลยคือเชื่อเรื่องผีตั้งแต่นั้นมาเลยแกสองคนตั้งใจเรียนแต่นั้นมาเลยเชื่อไหม
ค่ะ โอ้โฮ
คือไม่กล้าไปทะเลทลายที่ไหนเลยคือมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแกบอก
เออ เออ
ต่อให้เกเรอะไรขนาดไหนคือโหโดนไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเพื่อนตายไปต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิ
ยังไงก็กลัว
เออ โอ้โฮ
นี่แหละเป็นประสบการณ์ที่พี่ต้นเขาเจอมาร่วมกับเพื่อนแก
โอ้โฮ โอ้โฮ ไม่รู้จะพูดคำไหน โหดมาก คือ ทั้งๆที่ เขาก็มาเตือนแล้วนะในความฝัน
ถูกใช่
แต่ก็ยังไม่เชื่อ แต่คือถามว่า ในใจอะ อาจจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เห็นเขาพูดกันว่าตรงนี้มีบ้านร้าง อาจจะมีผีมีอะไรอยู่ก็ได้ ก็เลยชวนเพื่อนไปที่บ้านร้างหลังนั้น คือเหมือนกับลบหลู่จริงๆอะ
ครับ
แล้วก็อย่างแรงด้วย มีการแบบ ขอโทษนะคะ เอาเท้าไปถีบ เสาต้นนั้นอีก แล้วก็อย่างพี่ต้นกับพี่แบงค์ไปกระโดดอยู่บนเตียง
ใช่
คือมันคือการลบหลู่จริงๆอะ แต่พี่
ใช่คืออ่ะเราลองคิดดูนะเตียงมันยังอยู่ในสภาพดีอยู่เลยอ่ะ
ค่ะ เออ
แสดงว่าคนที่เคยเข้ามาก่อนหน้านี้เขาไม่ได้เข้ามายุ่งอะไรกับเตียงหรอกเขาอาจจะมีวัยรุ่นเข้ามาหรืออาจจะมีคนเร่ร่อนเข้ามาก็จริงแต่เขาคงอาจจะเข้ามาแค่มาเดินดูหรืออาจ
ใช่
จะมาทำอะไรที่มันไม่ได้มาเป็นการลบหลู่ขนาดนี้
ใช่ ไม่ได้แบบว่ามาทำลายข้าวของหรือลบหลู่แบบสุดๆอะ อันนี้คือต้องขอพูดเลยนะคะว่าโชคดีของพี่แบงค์มากเลยนะ
ถูกไม่
ที่ รู้สึกกลัวและรู้สึกผิดจริงๆ ที่ไปขอขมากันแบบนั้นทั้งพี่แบงค์ทั้งพี่ต้น
ใช่
เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นสัญญาณเตือน ครั้งที่สองที่ว่าจนพี่แบงค์ป่วย แล้วถึงขั้นเหมือนกับว่าลืมตาไม่ได้
นั่นแหละ
เพราะว่าถ้าลืมตาขึ้นมาจะเห็นผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ข้างเตียง เลยทำให้ทุกอย่างของร่างกายไม่ว่าจะเป็นออกมาลุกมากินข้าวก็ไม่กล้า ลืมตาก็ไม่กล้า ทุกอย่างมันช็อตไปเลยอะ
ใช่เหมือนวิญญาณเขานั่งเฝ้าอยู่ตรงนั้นน่ะเฝ้าอยู่ตลอดอ่ะ
เออ ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ น่ากลัว
เขามาเตือนนั่นแหละ
ในที่สุด สิ่งที่เขาพูดเอาไว้ว่า เดี๋ยวกูจะเอาชีวิตมึงคนหนึ่งอะ คือจะเอาให้ได้อะ ก็ไปจริงๆโอ้
ถูกใช่ถ้าไม่ไปขอขมาเนี่ยคือเขาจะเอาคนหนึ่ง
เอาจริงๆ โอ้โฮ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่พี่ฟังเรื่องของน้องอาร์ตเล่านะคะ มีอยู่อย่างหนึ่งที่พี่ เอ๊ะนิดหนึ่ง แล้วก็มันเป็น ทุกครั้งที่ฟังเรื่องเล่าอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้จริงๆ เวลาที่เราป่วยหรือใครก็แล้วแต่ที่เรารู้จักป่วย ดูคืออยู่กับบ้านนี่คือป่วยแน่ๆ ยังไงก็คือป่วยเว้ยป่วยหนัก แต่พอไปโรงพยาบาลตรวจเช็คทุกอย่าง บอกว่าเป็นปกติเนี่ย อันนี้เริ่มเอ๊ะแล้วนะ
ใช่
อืม
ไอ้ป่วยแบบเนี้ยผมว่ามันป่วยผีมันทำ มันไม่ได้ป่วยที่เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บตามปกติทั่วไป
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ คือมันเริ่มเอ๊ะแล้วนะ คือถึงจะให้เป็นคนสมัยใหม่ก็เถอะ แต่ถ้าเกิดว่าฟังเรื่องผีจากรายการหรือช่องต่างๆอะ ถ้าเป็นพี่ พี่จะมีคำถามเลยว่า ไปทำอะไรมาหรือเปล่า เหมือนที่คุณแม่ถามอะ เพราะมันผิดปกติไงจากอาการป่วย
ใช่
แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ผีตนนั้นก็มาเข้าสิงน้องคุณพี่แบงค์ที่โรงพยาบาลด้วย
ใช่คาเตียงโรงพยาบาลเลยอ่ะคุณแม่เขานอนเฝ้าเขาตกกระใจอ่ะ
โอ้โห ค่ะ อืม แต่ก็เข้าใจนะน้องอาร์ตนะถ้าเราเป็นเจ้าของบ้านแล้วเรามาเจอแบบเนี้ยวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งมาลบหลู่มาทำลายข้าวของขอโทษนะกูเตือนมึงแล้วนะถ้ามึงไม่รู้สึกผิดมึงไม่สำนึกกูเอามึงจริงๆเป็นเราเราก็โมโหนะอาร์ตเนาะ
ใช่ ถูกถูกอันนี้คือเขายังเบามือหรือว่าเขายังมีเมตตานะที่มีการเตือนก่อนนะไม่ใช่ว่าเขาจะเอาไปเลยซะทีเดียวนะถูกต้องไหม
อืม ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะ
เขาเตือนแล้ว
เออนี่คุณแหม่มบอกว่าชีวิตของวิญญาณนั้นเขา น่าเวทนาอยู่แล้วแล้วยังจะมาลบหลู่เขาอีกเขาก็ต้องโกรธสิถูกต้องเลยค่ะ
นั่นแหละ
เออน้องมนบอกว่าทั้งน่าสงสารแล้วก็หลอน เออโอ้โห เรื่องนี้นะทั้งพี่ต้นและพี่แบงค์ จำจนตุย เพราะเป็นการลองดีที่เสียเพื่อนคนหนึ่งไปเลย
ใช่